แต่ยังกินไม่เสร็จเลย
ไปครับติดน้ำเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ค่ะเราจะมารีวิว ชุดทำไอศครีมค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง ไปเลยโอเคค่ะเดี๋ยวมาดูข้างในกันเลยค่ะ นี่ค่ะ แกะกล่องมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อุปกรณ์วันนี้นะคะก็จะมี ที่บีบค่ะ แล้วก็มีผงสีต่างๆไม่ว่าจะเป็นสีฟ้า สีชมพูแล้วก็สีน้ำตาลค่ะ แล้วก็มีเกล็ดน้ำตาลนะคะ มีถ้วย ขนมปังแล้วก็ มีโคนขนมปังค่ะ แล้วก็มีวาฟเฟิลหนึ่งแท่งมีหนึ่งอันนะคะ แล้วก็มีที่วางโคนค่ะ ที่วางโคนนะคะไว้เสียบโคนอย่างนี้ค่ะ
ลองเล่นนอนเลย
เพื่อความสวยงามนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะจะใช้ผงสีฟ้านะคะ ลงไปในช่องนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ เรามาเทกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเติมน้ำค่ะ โอเคค่ะ เรามาคนกันเลยนะคะ โอเคค่ะ คนเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะเทผงสีชมพูกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเอาผงทั้งหมดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมารีดให้มันอยู่ข้างล่าง เท่าที่จะทำได้ที่สุดนะคะ จากที่เรานะคะ เอาครีมใส่ถุงแล้วค่ะ เราจะมาตัดตรงปลายตรงนี้นะคะ ตัดตรงปลายตรงนี้ค่ะ จุ๊บ
คราวนี้เดี๋ยวจะปิดอีก
เดี๋ยวพี่ขอบีบหนึ่งอันนะคะ
มันจะเป็นไอศครีม
เรามาช่วยนะคะ อึ๊บ ตรงนี้ครับ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
ไม่ต้องช่วยอ่ะ
โอเคครับ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมา เอาอันนี้กันค่ะ บีบใส่นี้นะคะ
เด็กจะทำเอง
เดี๋ยวมันจะช่วย เดี๋ยวมันทำครับ
โอ้ จะต้องอกทางหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวก่อนค่อยทำ
มาพี่กงบีหมดเลยอ่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะทำบัฟเฟิลด้วยนะคะ แต่ต้องก่อนอื่นต้องตัดบัฟเฟิลก่อน หลังจากที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ 3 ชั้นนะคะ เราจะมาบีบกันเลยค่ะ ซึ่งลักษณะตัวบีบก็จะเป็นแบบนี้ ปุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ โฉมหน้าของอาหารที่เราเพิ่งทำเพิ่งเสร็จค่ะ นี่นะคะ มีไอศครีม2อัน แล้วก็มีไอศครีมแบบถ้วย แล้วก็มีบัฟเฟิลวันนี้ค่ะ 1 อันนะคะ มีไอศครีมแล้วยังขาดอะไรนะ แน่นอนค่ะ มีไอศครีมแล้ว พี่ตูนอยากกินช็อกโกแลตอ่ะ ไปทำซอสช็อกโกแลตกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะเทผงสีน้ำตาลลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะเอาช้อนนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ
ให้มันเป็นช็อกโกแลตนะคะ
ค่ะ กลิ่นเหมือนช็อกโกแลตจริงๆเลยค่ะ
กินเหมือนช็อกโกแลต
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาราดไอศกรีมกันเลยนะคะ
แต่อยากได้ช็อกโกแลตด้วยอ่ะ อยากได้ช็อกโกแลตด้วย ช็อกโกแลตของด้านนี้นะ เฟิร์ ไอติมแบบถ้วย ไอติมแบบถ้วยแล้ว
ตันราดเลยครับ ของตาจะเป็นราดทรัฟเฟิลอย่างเดียวนะคะ โอ้โห น่ากินมากเลยตัน
นี่คะ
โอเคค่ะ ของตันเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาตกแต่งกันค่ะด้วยน้ำตาลเกล็ดสีนะคะ เดี๋ยวมาโรยท็อปปิ้งกันเลยค่ะ
พี่พิมได้อันหนึ่งแล้วรันก็ได้อัน
โรยนะ
ฮะ
โรยอย่างนี้อุ๊บ
เนี่ยมาเพื่ออยากจะห้างเอง
โอเคครับ เอ้ยเสร็จแล้วนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาชิมกันเลยค่ะ อันดับแรกที่เราจะชิมนะคะ
แล้วเป็นอันนี้
เป็น ไอติมโคนค่ะ
ไม่อยากกิน
โอเคครับยูก็อยากกินอันนี้
อ๋อ
กินเลยกิน โอ้ยมันจะใส่หกแล้วรีบงับเลยครับรีบงับเลย อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยอ่ะ แต่ยังไม่เคยกินอันนี้มาก่อนเลยอ่ะ
รสชาติมันเป็นยังไงบ้างคะ
รสชาติมันจะหวานหวานแล้วก็มี กลิ่นของวัฟเฟิลด้วยค่ะ
เป็นรสสตรอเบอรี่หรือวานิลาคะ
แยกไม่ออกจริงๆค่ะ มาผสมรวมกันในปาก แยกไม่ออกเลยค่ะ
มันจะรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆอ่ะ
ถ้วยนะคะ โอเคครับตันหยิบกินเลยครับ เดี๋ยวของพี่ตรงนี้ก็จะกินแกะคือตอนนี้ค่ะ
กินแบบนั้นอันไม่ได้อ่ะ
รสชาติของมันจะเป็น เหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ แต่ว่าพวกมันจะเปลี่ยนไปนิดนึงค่ะ คือมันจะมีความ เหนียวนุ่มขึ้นค่ะ
แต่ยังกินไม่เสร็จเลย
อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ กดติดตามให้ช่องทริปเปิ้ล T แฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไปกัน
ขอบคุณค่ะ